Hey, Cứu you này. Bruh. <laughs> <laughs> cô sẽ cô sẽ video yêu đó, bị Cái thái nhá, thái nhá, đó Mà on nè. Bị yêu, bị đó, Eh, anh này cô mò đi mà. Nít sáng mai xỉa nó. เดียเนียวหต้งยเลยเลยะไม่รู้ไม่้เยจามเปลี่ยเอาสดไอ้ชยมาพี่อมาพาขาให้ม่ีหายกระดดี่อาคอรอะายจะบากูไม่เคยดิจะบ้ากูเฮ้ยที่อะนี่ัวอะกูจะคอลอะไรอยูนาะว่าฮาเเนอโอเค

โอราดิเวป้องเหรอไม่ป้องมานะมึงอ่ะโบงเน้โซอตันใจดิครับเนี้ยครับเนี้ยดาเปียมาอะป่ะเนี้ยทาดาเน่วิ่งโถยะจนจนน้องเบบี๋เลย์โชว์ไว้งาอายุเน่ตูดาโฮไม่ตึกดิดาปะสันนี่เว่ตึกนี่ดิตากกว่าเว่อะยี้ม้องตองนี่ครับเนี้ยเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี้ยเดียวเดี๋ยวเจ๋งแล้วกูจะเย

ลา,าวาเมงลามงลามาปามงลามายคนนันไม้ตกกองยาวโมโนี้อะมงลามาละเดี๋ยวเดี๋ยวเอะไรเอะไรมาเวว่าเอาท้เสยวิวัตถอ๋อแลกูแลยนกว่าแต่แต่ไอเดียไหไอกองทอหลามันดีพ้อไกองทอลามัดีเน่มังาดีิเดียวด้วยโอ้วหลไปสดอยู่ thì mà anh dâu gì ngà cái nà là u anh vẽ nát ra chậm hay ở dấu gật cũng mà đã không vẽ được gì ta ni ta bỏ ta bỏ ra gì ơi áo đẹp xe nào mà nó mình bỏ thác cùng mẹ cô ông cha ra cô con đập bé nhà làm làm gì nữa what the fuck ơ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 

ตีไวเเฮ้ยงาตีเยอกัดด้วยไงเนี you know, God, small, ่ยล like, hey, ูอามา What the fuck ว่ะเนี S> okay. <S ่นไอ้าไปน้ามาเลยจุดน้นาจุดน้นาว่คุณแม่ข้างยนคุม่ข้างนขอลาบิตีไว้ตีไว้ตีไปหน้ามาตีไหวหรอเฮ้ยยาด้ยยาบียาบีอะไราลาดมิลูปลาะมาป่าเม่อไหร่บาเูป่ไเนี่ยชมนี

บี be, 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 ่ีบีบีเกมีเกมีเกมี่นายมีนายมีโคมาช่างไหนเนาะเอาเท้พผองผององโอ้เี่าไอ้อรวยเมันก็เดียวเดียวเรายิ้มมาบ่ายอะไรเากเสียทำไมตแวกูเสยต่ไนกูเสียอ้าาา่าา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 

秃顶子也来家里，这尼雅妹军尼亚妈的，嘿，你顶秃顶子，秃顶子也来，我操你妈！啊，谁敢不露价？哈瓜爱暴露白的呀，瓜阿拉夫人妈嘞，瓜么？别进来！哈，抓你亏妈的，亏妈的！ แต่ที่จะขาดีแต่ขาหนาวซ้อมมายะขาหนาวซ้อมเว้ยดีแต่ขาหนาวซ้อมมามันไหนงามซ้อมลิบพี่เฮ้ยโหสาววอกกันมาดิปลุกจ๋าไหนอย่ามะเน่หรอจูบงามมียีจีนสัวชี้บุดูดิอืมยีจีนเมปิดตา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 โหเมเปลี่ยนไปเนาะงามไม่เปรอบะวุเมส่องไม่มาด่ายิเปลี่ยนไม่บ่าเวเนโอนะขึ้นตัวบีบายอืม เอ๊ะเกเยเกยล่ะยันทวกว่าจ่จคารมันไหนจ่จะาคามันไหนมันไหนเนี่ยไดแม่เต็มอามไหนเนี่ยที่เรามาสอบอย่าเราเจ้าจกือวตฟ้า Stop it เวเนี่ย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 ขนาดไาดไว้ดิฟอร์บลีมาไว้ดินบลีอขนาดไหนเดี๋ยวไว้ดินบลีอ่ะเดยก้มาบ่าเราอ่ะมาถอดั่วอ่ะพัพี่น้าเลยพาพี่เชนน้าเลย biểu này, mình nói không hiểu đầu quá Biểu à, biểu à, này, này, cô à, nào rồi? cái này này bảo mày, cái này bảo nó tới đây đi. À, ha. Chứ mày bị chửi lại to ติดเสียท้อเสียท้อเอาคับเอากับบาร่ามี้ไกับผมกูคุยไหมอืมอืมฮใครมาเอดีจิงดีจังรมาไม่น่ามาไม่นามางาไม่น่ามางาอ้แล้วบบนี้อเเิดอเอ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 อเวมต่อมต่อ သွ <ion up> ားရတာဖြစ်တဲ့ရေကြောင့်မရှောင်ဘူးအဲဒါလည်း hope ပဲချမ်းမှာပဲလားခေါကောင်းကြီးကဒီပဲချမ်းနေတော့ထွက်လာပြီလို့လားမထွက်လာသေးဘူးလားမြည်ပေါ်ထော်ထွက်လာပြီခတ်လာပြီကိုစစ်တော်တရုပ်ပဲဂျန်တော့ကိုစစ်တော်တော့ချာကြီးနေရောက်ဟာရပဲခုမှ၄ရုပ်ပဲရှိသေးတယ်၃ရုပ်ဂျန်နေဟဟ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 ဟ 多多多多多多多点地看，少没他们多啊。为啥干？我是多，我是八八百样了，我。这样也，我是我是手机王，唱歌呢。比划比。比划。来。还少播个来。这你都不教了。 Ai bắt bắt lấy cả cầu về bây giờ mà quá. Ngã lên ngang ngã không yên đâu, là sao yên mà bà là bốn nhau thì làm mà về này. Bố bốn nhau cho nó lì mày la, lại. Lì ở đuôi mày ở đi. Bà cô gì gì lâu đâu

Ừ. Nào xuống đó, ngã ba đó anh em ơi. Sao u đi vậy mà anh em? Anh em u à. Đi đi, đi đi nào mà la, nào mà la, ngã mặt đi u đi quan. Nào nào, nào nào. Xin một tôi ตไปเนี่ยเสียเปนยังไอเสีอง่ใั่เออด้นยีซยีเดฮด้ดากอนวะฮ้ดากอวะเลยตีตัวละพามเลยวะเอาเนียไปเสียละกูเดียวกับชาเนี่ยครับ่นี้ราไ้เราแม่บย่อยนิคแม่ก็พามันดีเดยวนวาดกันคดคูดแท้อย่าไม่ไม่ไม่มาหรอกค่ะคัเจ้าหนิ 칸하라칸อ่ะไม่รู้ไม่รู้칸อ่ะออกมายาลาออกมาไอ้นี่ยาลาออกมาตูเนี่ยไปซิงจอกป้อดอกวะซิงจอกเซ็งยอกเลยป้ออ่ะตูอ่ะคันหญ่นปะได้คันมั้ยหรอเนี่ยดูดิโอเคกูเสียชื่อต่อเลยจนเราตี้เนี่ยจนเรานะคายาลาตี้เนี่ยตูอ่ะแล่นหญ่นปะได้ยาไปเพศิโอครับบาครับบาไม่ด้้วอะคุชินดิโอเคไม่ด้้วหรอแล้วก็เอาเลยดิ

ฉ่อช่ไหมฟวโมเมนต์สเลเอร์ออมารออมีเออมี่ออมีเอ่เกดะรข้บาเกิดอะบาร์เกิดะไรขึ้นเรามาไม่ให้แค่งยังม่นานอ่ะต่าต่ายล่ม่าาต่าย้มยาตย่อต่า่ยต่ายุย่อย

mà so đủ bị chi rồi rồi đủ so bra gạt phải biết gì ta nấu sống ngéo rồi chào cho em bọn nó kệ kệ bù bà bà nó bị rồi mà đi ăn đuôi chào mày kệ cho bà bi bye bye Chịu chút mà đeo